สวัสดีผู้ปกครองและลูกเสือขององค์ธีรราชเจ้าครับกระผมนายวรพันธ์เวชวงศ์รองผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนอนุบาลวิรวิทย์วันนี้จะมาแนะนำการติดเครื่องหมายต่างๆบนเครื่องแบบของลูกเสือครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการติดเครื่องหมายต่างๆของลูกเสือสามัญป .4 ป .5 ป .6 ชายนะครับเริ่มต้นจากแขนซ้ายใต้ตะเข็บไหล่แขนซ้ายลงมา1เซนติเมตรติดเครื่องหมายหมู่เป็นลักษณะแถบผ้าสองสีตัวอย่างที่ติดอยู่นี้เป็นสีดำขาวเป็นเครื่องหมายหมู่ม้าครับลักษณะติดตรงบริเวณแขนด้านหน้านะครับอันนี้ด้านหลังครับลักษณะนี้ครับลำดับต่อมาที่กระเป๋าเสื้อด้านซ้ายนะครับให้ติดเครื่องหมายลูกเสือตรีนะครับคือลูกเสือชายชั้นป .4 นะครับตรงบริเวณกลางกระเป๋าเสื้อด้านซ้ายถัดกระเป๋าเสื้อด้านซ้ายขึ้นมาด้านบนนะครับขอบกระเป๋าเสื้อขึ้นไป1เซนติเมตรนะครับติดเครื่องหมายประจำการดาวเขียว1ดาวสำหรับป .4 ถ้าขึ้นป .5 แล้วให้ติดมาทางด้านแขนซ้ายห่างกัน 0.5 มิลลิเมตรหรือว่าครึ่งเซนติเมตรเป็นดาวดวงที่2เครื่องหมายประจำการป .5 ครับถ้าขึ้นป .6 แล้วให้ติดดาวดวงที่3มาด้านขวามือระยะห่าง 0.5 มิลลิเมตรหรือว่าครึ่งเซนติเมตรมาด้านขวาอีก1ดาวเป็นเครื่องหมายประจำการลูกเสือ ชั้นป .6 ครับถัดขึ้นไปของเครื่องหมายประจำการชั้นป .4 1 ดาวแรกสูงขึ้นไป1เซนติเมตรติดเครื่องหมายคติพจน์จงเตรียมพร้อมเป็นคติพจน์ของลูกเสือสามัญชั้นป .4 ป .5 ป .6 ให้ติดเหมือนกันครับลักษณะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือเครื่องหมายลูกเสือตรีนะครับ คือชั้นป .4 นะครับถ้าขึ้นป .5 แล้วให้นำตัวนี้ออกและมาดูที่แขนซ้ายครับบริเวณแขนเสื้อด้านหน้า อยู่ตรงกลางระหว่างไหล่ กับปลายแขนติดบริเวณตรงกลางนะครับนี่คือเครื่องหมายลูกเสือโทครับผมลักษณะเป็นแบบนี้ครับ เครื่องหมายลูกเสือโทคือลูกเสือชั้นประถมศึกษาปีที่5คือป .5 ครับถ้าขึ้นป .6 แล้วให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลูกเสือเอกครับ นี่คือเครื่องหมายลูกเสือเอกครับถ้าขึ้นป .6 แล้วให้ถอดเครื่องหมายลูกเสือโทคือป .5 ออกแล้วติดเครื่องหมายลูกเสือเอก ลงไปแทนเป็นลักษณะนี้ครับเหมือนกันแต่ว่าเครื่องหมายจะแตกต่างกันไปนี่คือด้านหน้าครับ นี่คือด้านหลังครับ ลำดับต่อมากระเป๋าเสื้อด้านขวานะครับบนกระเป๋าเสื้อด้านขวาขึ้นไป1เซนติเมตรเป็นป้ายชื่อนามสกุลลูกเสือครับสูงขึ้นไป1เซนติเมตรเป็นป้ายธงชาติไทยครับลักษณะเป็นแบบนี้ครับ สุดท้ายที่แขนขวานะครับผมเป็นชื่อกลุ่มกองหรือว่าชื่อโรงเรียนของเรานั่นเองครับ ลักษณะการติดใต้ตะเข็บไหล่ขวาลงมา1เซนติเมตรครับระหว่างกึ่งกลางของแขนเสื้อลักษณะเป็นแบบนี้ครับชื่อป้ายโรงเรียนนะครับจงเตรียมพร้อมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ